สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะเห็นได้เลยว่าซีดมาเลย สิ่งใดคือซีดค่ะ ปากดิฉันแล้วก็ไม่ทาลิปมันมาด้วย อยากจะมาลองตัวนี้นะคะ ลิปออกใหม่ของแบรนด์ La glace ครั้งแรกเราก็มีการเปิดแบบ unbox ไปแล้วนะคะ น่าจะเห็นบ้างในเพจแล้วก็ใน Instagram นะคะ ก็เลยจะแบบว่าความกรีดกราดอาจจะหายไปเพราะกรีดไปแล้ว นี่ค่ะแพ็กเกจแบบน่ารักมาก อันนี้ก็สำหรับคนที่ซื้อทั้งหมดหกสีนะคะ ก็จะได้กล่องแบบนี้ ตรงนี้น่ารักมาก ซื้อครบเซตเนี่ยเขาจะมีแบบแถมให้ด้วยนะ มีแบบเออเดี๋ยวใส่เลย แต่แอบหลวมนิดนึง มีแหวนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะขึ้นตอน unbox ให้นิดหน่อยนะคะ แหวนใส่นิ้วอะไรเดี๋ยวนิ้วชี้แล้วกัน น่ารัก ใส่ใจเอาใส่ห่อให้สะพายไว้ของคออะไรวะ พยายามจะไม่ดูรีวิวคนอื่นแต่เห็นกรุบกริบไปบ้างแล้วว่าเขามีสีเบจจากใครคุณลิกะ อยากจะมาตื่นเต้นในนี้ไง เออ นั่นแหละ ที่รู้ๆก็คือมีสีเบจและนี่นะคะก็คือแพ็กเกจจี้ส่วนตัวนะ ตั้งแต่รีวิว La glace มาครั้งแรกก็ได้คุยกับเจ้าของแบรนด์น้องไอติมใช่ไหมน้องแบบตาเล็กตาน้อยมากหมายถึงการพิมพ์นะคือคือคือตัวน้องก็อาจจะตาเล็กตาน้อยอยู่แล้วสำหรับเราก็คือเออน้องตาเล็กตาน้อยแต่ว่าการพิมพ์เออน่ารักมากเห็นความตั้งใจของทั้งตัวเจ้าของแล้วก็ทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นอยู่ใดๆคือชอบแพ็กเกจนะทุกคนแกอาจจะงงๆหน่อย อันนี้ก็คือสีแรกพูดตามที่เราได้ใช้กันไปเลยแล้วกันเนาะว่าเรารู้สึกยังไงเขามาในแนวโทนแบบก่ำๆนี่จากรูปที่เราดูนะคะ เนียนแล้วก็สีแน่นอืมแน่นจนเจ็บหัวใจเออเดี๋ยวดูแน่นจริงไหมโอเคก็คือจะเป็นเนื้อ matte แหละทุกคนแล้วก็จะมีสีที่เป็นสีเบจนะคะ ให้เราไว้กลบสีปากก่อนเนาะแต่ว่าถ้าใครที่แต่งหน้าฝอมากๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทาเดี่ยวๆรอดแต่ว่าจากการดูแล้วแก้วส่วนตัวแก้วน่าจะต้องผสมนะคะ แล้วก็ชื่อรุ่นเนี่ยชื่อ La glace Priming Lip Velvet Matte นะคะ เบอร์ศูนย์หนึ่งก็จะเป็นสีประมาณนี้ และสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาก็จะเป็นอีกชื่อหนึ่งจะไม่ใช่สีเบจแล้วนะคะ ก็คือ La glace My Aesthetic Color ราคานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้รู้สึกว่าจะแท่งละสามร้อยกว่าบาทนะคะ แล้วเขาก็จะมีโปรโมชั่นว่าซื้อหนึ่งซื้อสองซื้อสามซื้อสี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะไปดูสวอตทั้งหกสีกันก่อนเลย
Life in a world that keeps changing.
ขอพูดนิด นึงไฝฉันน่ะ
Think that it's progress you making. Copy and paste pretty faces
อุ้ยรองพื้นยังเอาไม่ไปเลยนะเอาจริงๆบางทีเวลาแก้วใช้อะไฝแทบมองไม่
all the time. Pictures so perfectly played through.
เห็น
Only 'cause you set up the angle.
สี แรกผ่านไปนะคะ
Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this Is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see.
เรียบร้อยนะคะ ทั้งหกสีที่ทาไป อันนี้คือลบปากแล้วจะมาทาแบบ เอ่อ ตัวเบสแล้วก็สีศูนย์สี่ อันนี้คือได้เลือกแล้วว่าวันนี้น่าจะมาในโทนทางนี้ ที่ทามาทาทาลบๆหกสีเนี่ย แก้วรู้สึกว่าเนื้อเนี่ย บอกเลยว่าดีมาก เนื้อนุ่ม แล้วก็ทาแล้วเหมือนแบบ มันลื่นๆบอกไม่ถูกนะคะ เนื้อแบบเนื้อดีจริงๆนะ อ่ะ เดี๋ยวทาศูนย์สองก่อน นี่คือลบไม่เกลี้ยงด้วย เพราะว่าเบอร์สุดท้ายคือ ศูนย์สี่เมื่อกี้นี้ ศูนย์สองที่เป็นเบสอะคือสีสวยนะ ทาเดี่ยวๆก็ได้ เอาจริงๆ เนี่ย แต่จะซีดไป ไม่ได้คือชอบความแบบไฝฉันหาย แก้วจัดแสงน้อยมากวันเนี้ย ก็คือให้ดูเลยว่าสีเนี่ยประมาณนี้จริงๆ อย่างที่ตาเห็นนะ เนี่ยเป็นสีออกโทนอะ เนี่ย กำกำออกออกสีแบบม่วงๆนิดนึงนะ ถ้าทาเดี่ยวๆอะ แล้วก็สีชัดมาก ทาสวยอะ ทาแล้วแบบเนี้ยสวยอะ เขาทาเยอะไหมอะ ไม่แน่ใจอะ เอาอีกหน่อย ขออนุญาตไทเนียนะคะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเบอร์ศูนย์สอง แล้วก็เบอร์ศูนย์สี่นะคะ เบอร์ศูนย์สองที่เป็นเบสเนาะ แล้วก็เป็นเบอร์ศูนย์สี่ ซึ่งจะบอกว่าสวยมาก สวยมาก สวยมาก แบบสวยมาก มันทำให้สีดูแบบดูละมุนขึ้น สำคัญคือไฝอะเห็นน้อยมาก เป็นสีลิปที่กบสีปากได้มิดจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับของเขา เขาจะมีของแถมด้วยนะ แก้วลืมแบบยกขึ้นมาให้ดูนี่ มีแบบสติกเกอร์แบบสีนี้น่ารักมาก สีม่วง Lip Scrub นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้นะ แต่ว่าเขาก็จะมีแถมมาให้ด้วย แต่สำหรับตัวเนี้ยแก้วคิดว่าคนที่ปากแห้งก็ไม่ firm นะ คือแก้วเป็นคนที่ไม่ได้ปากแห้งขนาดนั้น อย่างที่บอกกันว่าแก้วเนี่ยทาลิปมันบ่อยมาก แก้วจะไม่ได้มีปัญหาแบบปากแห้ง ปากลอกเป็นขุย ปากแบบ เออแก้วปากปกติอะเอองงไหมก็จะสรุปใน moment ของเราว่าเราใช้แล้วเรารู้สึกชอบเนื้อชอบสีนะคะ สีเนี่ยทำออกมาอาจจะไม่ได้มีความสดใสขนาดนั้น เขาจะบอกมาแล้วว่ามาในโทนก่ำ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 พอเราได้ทา base เข้าไปแล้วอะมันจะทำให้สีลิปสีปากของเรามันดูแบบ จริงจังดูสวยขึ้นดูแบบเต็มขึ้นนะคะ แล้วก็เรียบเนียนมากขึ้น อันนี้คือข้อดีรุ่นนี้เนี่ยแก้วรู้สึกว่าอาจจะมีข้อติในการแบบถ้าเราอ่ะใช้มือในการเกลี่ยนิดหน่อย แล้วมาจับมันก็จะเปื้อนง่ายๆนิดนึงนะคะ ตรงขอบเพราะว่ามันเป็นสีประมาณนี้เนาะแล้วก็มันก็จะเช็ดก็อาจจะแบบออกออกยากอะไรแบบนี้ โดยรวมสำหรับแก้วก็ประมาณนี้ ลองแล้วเป็นยังไงลองคอมเมนต์แชร์กันได้ว่าเดี๋ยวจะพิมพ์ในเรื่องของการติดทนให้ตรงปักหมุดใช่ไหมแล้วกันเนาะเพราะว่าอาจจะปิดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงานต่อ นี่ก็ลากันไปเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปเลย วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ